อืมผมก็กด
กดแล้ว
กดแล้ว
เออ มา หาแนวกิน ถ้าถ้าไหนแนวกินอะไร
สวัสดีครับพบกับผมฟลุ๊คพงศธร
โอ้ ยังก็
ฟลุ๊คพงศธร
โอ้ย สิมีแนวกินบ่
มี
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับพี่น้องนะครับที่มาร่วมในงานในวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะ
สัมมาเจ้าเจ้าซื้อหยังมาสั่น
ฮะ
เจ้าซื้อหยัง
เจ้าซื้อหยัง <laughs> คือว่ากันนั่นวะ
นะครับ
เออ
สักก่
<laughs>
อนนะครับร่วมทำบุญกับหลวงพ่อสักก่อน
ระหว่าง ข่อยกับก้องปริศนาเจ้าสิเล
กุศลอีหลีคืรับพี่น้อง
อกอีหยัง
สอยดาวการกุศลยี่สิบบาทครับพี่น้องครับ
เจ้าสิเลือกอีหยัง
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทท่านสามารถเลี้ยง
บัดบัด
ลูกสอยดาวได้หนึ่งลูกนะครับ
บัดมื้อมีแนวกินก็มีแนวกินบัดมื้อบ่มีก็บ่มีทางหน้ามีบ่
นะครับเมื่อได้ตลับสอยดาว
โอ้น้องหนอกคนนี้
เออ
แล้ว
ผมมาต้องไปปั๊มเด้
นะให้เจ้าหน้าที่เปิดตั้งก่อนดิ
เจ้าคือบ่บอกข่อย
อันนี้ปั๊ม
หันกล้องใส่ข่อยตัว
นะจะไปเปิดตั้งอีกมันจะเป็นลูก
เออ อิหยังวะ
นะครับเอาเลี้ยงต้นตังเลี้ยงต้นครับเออเอาเรื่อง
เออ
เออถ่ายจั่งซี้ล่ะดีแล้ว
เออเชื่อว่าหัวล่ำล่ำมือเฮ้ยสอยดาวไม่ได้สอยดาวเลยเนี่ยเออทำไมเขาจะสอยแล้วมันไม่ได้ถึง
หน้าเจ้าคือบ่แต่ง
ท่าน
ฮะขึ้นจั่งซี้แล้วบ่
เป็นแน่นี่ละ บ่แม่นโอ้ยหกกระทุ่มหนึ่งเขาเล่นสี่ทุ่ม
สาม
สี่
ผู้ใดว่า
เสื้อนี่แม่นหยัง
เจ้าว่าเอง
แม่แม่แต้มแต้มให้นะครับ อยากแต้มอยาก
สิแต้มให้หยังเอา
บ่อยากแต้ม
โอ้แต่ปานนั้นก็อยากแต้มนำเขาเนาะ
อยากแต้ม
ผู้ใดสิซื้อเสื้อนะครับผมเสื้อสาวน้อยนะครับผมอั่นทัก ทักกันเพจเลยเด้อครับผมเพจช่องใหญ่นะครับผมเพจสาวน้อย เพจสาวน้อย
อันนี้อีหยังนี่
อันนี้ซื้อบัตร อันนี้งานเจ้าภาพหรือเปล่าน่าจะใช่ บ่ได้เด้บ่ได้เด้ใครอยู่หลังฮ้าน
ฮะ
ใครอยู่หลังฮ้าน
แม่น ไปกิน
เพราะว่าห้ามเอาใคร เข้าหลังฮ้าน
เอาเอาไปไว้หน้าร้านเด้ เฮ้ย
เรากินข้างนอกได้นะครับ มีมเพิ่นเปิดเพลงใส่เราบ่ฮึ
อืม
สามบาทเท่านั้นบ่ กินลูกชิ้นบ่อ้าย กินบ่
มันพับ ได้แต่แนวนี้ซั่นบ่
ก็ได้แต่แนวนี้ล่ะ
มันคือบ่ออกข้างๆวะ เออ
กินหยัง
จะกิน นี่นี่ผมคนอยากกินปลาหมึก
ไปเลือก
เอาคือได้ไปกินข้าวแรง
ไม่สีเหลือง
เรียกตอนไหน เดี๋ยวเบิ่งก่อนย่างเบิ่งก่อนย่าง
ยัง แม่นแม่น ลูกชิ้นไหม กินบ่ เห็นบ่สิบบาททุกอย่างเราแถมหอดถาดดิ
แม่นเอาถาดนำ
เออเอาถาดนำ โอ้ยเนาะ
เสียง เสียงกลองท่อมแตก
กลมฮะ
เสียงพ่อท่อมแตก
กินหลายๆยังไงเร็วๆ
บอกไผ
กินเยอะๆจะได้หล่อๆลูก หล่อกว่าเดิมอีก
กินเยอะๆเขาจังหัก ฮะ
ลูกชิ้นร้อนๆไม้ละสิบบาทเลยค่ะ
มึงสิกินหรือบ่กินมึงสิกินหรือบ่กิน
ลูกชิ้นร้อนๆครับเพราะว่าบ่เย็นครับผม
ลูกชิ้นร้อนๆไหมจ๊ะจักคือกันครับ <laughs> จักคือกันบ่ทันเบิ่ง
บ่ฮู้ดิบ่ฮู้เฮาบ่ฮู้ดิ เพราะเฮาบ่แม่นผู้ขายเฮาบ่ฮู้
อ่า นี่ก็ ข้าวจี้ฮ้อนๆบ่จ้า จักคือกันครับ <laughs> บ่ทันเบิ่งบ่ทันซูนเบิ่งอยู่มันฮ้อนบ่
ฮะ ข้าวข้าวจี่ร้อนๆไหมจ๊ะ
เออ ร้อยหนึ่งแถมสามไม้เด้เพิ่นว่า
พี่คันถือ เออ เป็นฮอดตากล้องเป็นฮอดคนถือให้ดีแฮง นี่ปลาหมึกเสียปานใดนี่
เออนี่นี่เนี่ยนี่ตัวบุกโคตรมันมาก อันนี้คือย่างแล้วแม่นบ่ครับนี่
แม่น
แต่ว่าเอาไปอุ่นอีกแม่นบ่ครับ
เอาตัวนี้
ไม้ละสิบเนาะครับเนาะ
อันนี้แยกแยกกันเอาเจ้าเลือกเอา จ่ายนำกันแต่ว่าแยกกันดิแยกคนละถุงแหม
นี่ไอ้ไอ้อยากเอาตัวนี้ไหม
โอ้ย
ก็หนูซื้อนี่ก็ร้อยสี่สิบแล้วเพิ่มอีกสิบบาท
บ่อันนี้มันตัวละสี่สิบบาทเพิ่นว่า
ให้เพิ่นลดให้เป็นร้อยสี่สิบ
โอ้ยหลายเยอะรถถอลูกโลกว่าผุนเล่นตัวนี้แกนกินเอามาประดับ
บ่บ่เอา
เอาวะ
บ่
กินได้เบิดคุ้มเด้
บ่บ่เอา
ก็ได้กำไรเอามาประดับร้านมันน่ากิน
เอามาประดับร้านซื่อๆเด้เรามาประดับร้าน
มาประดับให้มันดูน่ากินนะ
ไอ้ตัวใหม่หน่อยมันจักใหม่
ของร้านเมื่อกี้หยิบมาฟรีไหม
อ่ะอันอันนี้อันนี้ใส่ใส่ใส่น้ำอันสองไม้แม่น
ของหนูใส่ถ้วยหรือใส่ถุง
จ่ายจ่ายด้วยกันแต่ว่าแยกคนละถุงมันจะแยกกัน
หนูใส่ถ้วยหรือใส่ถุง
ใส่ถุงอยู่บ่
ใส่ถุงฮะ
ใส่ถ้วยหรือใส่ถุง
โอ้ ใส่ถุงใส่ถุง
เออไปเดี๋ยวยังมาเอา
ใช่จะซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอานะครับ
ซื้อสุดตำ
ใส่ถุงครับ
ใส่ถุงครับ
แต่ว่าแยกกัน
แยกน้ำจิ้มทั้งสองชุด
บ่แม่นครับ
อ๋อแยก
อาลาดเลยแต่ว่าแยกกัน
หมายถึงแยกถุงคนละถุงแต่ว่าลาดครับต้องเข้าใจไปนี่
นี่เด้ที่กินข้าวกิน
ใส่หมู
เอ่อใส่อันนั้นเขาเอิ้นว่า
ใส่หมู ใส่หมู
ใส่เทียม
ขอว่าใส่ยัดวะ
วุ้นเส้น
มีหมูนำบ่
บ่มี
ขอยว่ามีอยู่
บ่มีถามแม่เราเบิ่งก็ได้มีแต่วุ้นเส้นแม่นบ่แม่
แม่มีหมูบ่ครับนี่ในในนี่น่ะเห็นบ่มีอยู่แล้วว่ะ
โอ้ยบ่มี
อุ้ยผู้ใดอันนี้โคมแหมโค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 มซุ่มซุ่มซุ่มซ้ำนั่นล่ะ
ซุ่มสามซุ่มแปด
ว่าล่ะนั่นล่ะโคมเขาเรียกอะไรอะโคมอะไรโคมคนก็โคมไฟ
ครับผม
ปัจจุบันสี่สิบ
อืมเอาสี่สิบบาท
บ่เขาสิกินเองฮะ
เอาห้าบาทสองถุง
เอาถุงหนึ่งสามสิบถุงหนึ่งเศร้า
เออถุงหนึ่งสามสิบถุงหนึ่งเศร้า
โอ้ถุงหนึ่งสี่สิบถุงหนึ่งเศร้าครับ
เออ
ยี่สิบก็ได้เอาขอสิออกปวดหัวยังวะ
จักเดี๋ยวนี้แปดนาทีกว่าแล้วนี่สิลากไปฮอดไส
ครับผมกะคลิปนี้ก็ออกมาหาแนวกินครับพ้อกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฟิล์มนราธิปลำเพลิน
นี่ไม่ไม่ ซื้อมาที่แตกกู
OFFICIAL ดังแห้งดิ
บ่
แม่นจอบปากว่าได้ ไมค์นี่สุดยอดดังแฮงบักคัก
เออ ดีแล้วตัว
ครับผมบ๊ายบายครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฟิล์มนราธิปลำเพลิน Official และช่องฟลุ๊คพงศธรลำเพลิน Official นะครับผมติดตามตอนต่อไปครับผมว่าสิเฮ็ดหยัง
วงศรลำเพลิน Official ครับผม
นะครับอยู่หลังเวทีนะครับผมเบิ่งกันนะครับผมอาจจะถ่ายมื้อนี้แต่ว่าลงมื้ออื่นครับผมฮะ
ครับ ลงอีกสามมื้อมึงยังลง
ข้อยลงมื้อนี้แต่ว่ามื้ออื่นอัปแล้ว อัปแล้วนี่ก็คือบ่ทันได้เปิดเผยเดะก็คืออีกมื้อหนึ่งอีกมื้อหนึ่งก็คือจะเปิดสาธารณะ
ยังอยู่ส่วนตัวอยู่ ยังยังส่วนตัวอยู่
แม่นยังส่วนตัวอยู่ล็อกไว้
รายได้บ่ทันเปิด
สามสิบ
ถุงหนึ่งสามสิบถุงหนึ่งยี่สิบครับโอ้ถุงหนึ่งสี่สิบถุงหนึ่งถุงหนึ่งยี่สิบถุงหนึ่งสี่สิบ
เออ
ถุงหนึ่งสี่ถุงหนึ่งยี่
ครับผม
แม่นครับ
<laughs> เราก็เลยงง
ครับผมบ๊ายบายครับ
แต่ว่าผมงงกว่าเลา <laughs>